สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับ ทริปวันนี้นะครับผมก็ มารีวิวอะไหล่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น อุปกรณ์หยอดเหรียญนะครับ อุปกรณ์หยอดเหรียญนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเราไปรับอของลูกค้ามาซ่อมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อ เอส วี ที นะครับที่เราไปรับมานะครับ ก็คือ อาอาการนะครับหน้าจอติดติดดับดับๆนะครับ ติดติดดับดับๆนะครับผมที่เครื่องเครื่องซักซักไปเครื่องก็ดับไปด้วยนะครับ ลูกค้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นที่เครื่องหรือที่กล่องนะครับเราไปเช็คแล้วก็เป็นที่กล่องนะครับ เราก็เลยถอดกล่องมาตรวจเช็คนะครับผม ก็อาการนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับ อาการติดติดดับดับๆนะครับของอ่า บอร์ดหยอดเหรียญนะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับ สังเกตแผ่น zinc นะครับ อันดับแรกเราดู zinc ก่อนเลยนะครับ zinc ที่ยึดพวก ไอ ซี Regulate นะครับผมเขาจะยึดเป็นแผ่นระบายความร้อนให้กับ Regulate เจ็ดแปดศูนย์ห้า กับ เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับ ก็คืออาการนี้นะครับ เวลาเครื่องก็ทำงานนะครับ กล่องกล่องไอหยอดเหรียญเนี่ยเขาจะเขาก็จะสั่นไปด้วยนะครับพอสั่นไปด้วย ก็เลยทำให้อุปกรณ์ภายในนะครับ ก็คือแผ่น zinc ตัวเนี้ยมันสั่นสะเทือนไปด้วยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ยึดน็อตยึดกาวอะไรเลยนะครับเขาก็ยึดกับ ไอ ซี ยึดกับตัว ไอ ซี อย่างเดียวนะครับ ผมก็แบบนี้ก็คือ ง่ายๆก็คือให้ดูที่ขา ไอ ซี นะครับให้ให้ท่านดูที่ลูกค้าไอให้ท่าน ลูกค้าดูที่ขา ไอ ซี ทั้งสองตัวนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือขา ไอ ซี มัน หลวมนั่นเองนะครับ เนื่องจากแผ่นแผ่นระบายความร้อนนี่มันสั่นนะครับ พอสั่นทำให้ตัว ไอ ซี สั่นด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ ไอ ซี สองตัวหลวมพอหลวมปุ๊บไฟก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างนะครับ เครื่องก็ติดติดดับดับๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วก็หลังจากบัดกรี บัดกรีย้ำลงไปแล้วนะครับ บัดกรีย้ำลงไปแล้วก็คือให้หาวิธี ยึดซิงค์ตัวนี้ให้หนาแน่นด้วยนะครับ แล้วแต่ดัดแปลงนะครับ อาจจะไป ทำให้มันอย่าให้มันสั่นอย่าให้มันสั่นมากเวลาเครื่องทำงานนะครับ เพราะว่า เพราะถ้าสั่นสั่นด้วย ไอ ซี ก็จะคลอนไปด้วยนะครับ ไอ ซี สั่นตามด้วยทำให้ลายปริ้นหลวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมทริปนี้ไม่มีอะไรนะครับ แค่นี้นะครับ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ